MOM Share วันนี้เราจะพามาทำของเล่น DIY ใช่ไหมคะ
DIY แต่ DIY เนี่ยย้อนยุคสมัยพี่ออนเลยนะ
โห
จริงๆว้าวว้าวเคยเล่นไหมเคยเล่นไหมเวลามีลมแรงๆเนี่ยเขาก็เล่นว่าวจะได้
เคยเล่น เหมือนกันนะคะ
จริงอ่ะ
จริงตอนเด็กๆเล็กๆเลยอะค่ะ
เด็กๆเล็กๆนะคะแต่วันนี้เนี่ยเพื่อเป็นการย้อนวัยนะคะ
ใช่
<laughs> ย้อนวัยพิธีกรอย่างแม่ออนนะคะแม่แอมนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกพี่ออนเนี่ยเคยทำตอนเด็กๆด้วยเพราะพ่อใช่เพราะพ่อสอนทำไงแล้วก็
ค่ะ ทำเองเลยเหรอะคะ อืม
เรียกต่างจังหวัดลมก็ยังดีอยู่แล้วก็มันไม่ได้ร้อนถึงขนาดปัจจุบันนี้
อืม แต่จริงๆปัจจุบันนี้ก็ไปเล่นกันได้นะที่สนามหลวงยังได้อยู่งั้น่เดี๋ยวเราไปทำว่าวกันเลยแล้วเดี๋ยวพาไปเล่นกัน
ไปเล่นกันได้ใช ใช่ แล้วเราเอาไปพาไปเล่นกันไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
Mom Share.
ว้าวลอยลมเหมาะสำหรับเด็กอายุ 7 ปีขึ้นไป กิจกรรมนี้นอกจากจะให้ความสนุกสนานแล้ว ยังช่วยให้เด็กๆมีจินตนาการ ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กและมัดใหญ่ และยังได้เรียนรู้การละเล่นของคนสมัยก่อนอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับก้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเทียนเทียน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ช่วงนี้เด็กๆก็ปิดเทอมกันหมดแล้วนะคะ ก็อยากจะสอนเด็กๆประดิษฐ์ของเล่นชนิดหนึ่งเทียนเทียนอยากทำอะไรเป็นพิเศษไหมคะวันนี้
ปิดเทอมแล้วน้องนิเนียอยากออกไปเล่นข้างนอกบ้านครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นของเล่นที่นาก้อยเตรียมมาสอนเด็กๆแล้วก็เทียนเทียนวันนี้เนี่ยจะต้องถูกใจมากๆเลยค่ะ วันนี้จะมาสอนเด็กๆทำว่าวลอยลมกันค่ะ อยากรู้แล้วเนาะว่าทำยังไง
อยากรู้นะครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปดูอุปกรณ์กันเลย
ไปดูกันเลย
อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ไม้ขนาดเบา 2 ชิ้น ชิ้นที่ 2 สั้นกว่าชิ้นแรกประมาณ 1/4 กระดาษว่าว สกอตเทป เชือก กรรไกร ริบบิ้น
เริ่มขั้นตอนแรกนะคะก็คือเราจะมีไม้ทั้งหมด3ชิ้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะผูกไม้ทั้ง3ชิ้นนี้ด้วยเชือกนะคะ เป็นปมที่ปลายแบบนี้นะคะ เริ่มจากมุมนี้ก่อนเทียนเทียนช่วยน้าก้อยนะครับ ทำแบบนี้ทั้ง3ด้านนะคะ พอผูกปมแล้วนะคะ เราก็จะได้โครงสร้างของว่าวที่เป็นลักษณะแบบสามเหลี่ยมนี้นะคะขั้นตอนต่อไปของชอบของเทียนเทียนแน่ๆเลย จะให้เทียนเทียนวาดรูประบายสีนะคะ เพื่อตกแต่งตัวว่าวก็ เดี๋ยวเราจะวาดอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนี้นะคะ วาดอยู่ช่วงนี้นะ เทียนเทียนลองวาดก็ได้เลย เทียนเทียนตกแต่งหน้าตาของว่าวได้แบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเริ่มประกอบตัวว่าวกันเลยค่ะ ตัดแบบนี้นะคะ เว้นส่วนที่เป็นมุมเอาไว้นะคะ เพื่อที่เราสามารถห่อกระดาษเข้าไปได้ พอตัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าเวลาที่เราห่อเนี่ยค่ะเราต้องพลิกอีกด้านหนึ่งเพื่อโชว์ลายว่าวด้านหน้า ห่อแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะและด้านหลังก็ยึดด้วยสกอตเทปนะคะ
ตัดไปนี้
ใช่ต้องตัด เทียนเทียนลองตัดไหม อ่ะอีกฝั่งหนึ่งเทียนเทียนตัดนะครับ เราจะตกแต่งว่าวนะว่าวน้อยของเรานะคะด้วยริบบิ้นนะคะเดี๋ยวทำเป็นพู่ๆทั้งหมดอาจจะใช้ริบบิ้นประมาณ3เส้นนะคะผูกต่อกัน
Okay.
ก็จะได้เป็นพู่แบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะเจาะเข้าไปก่อนที่เราจะแปะด้านหลังนะคะเราเจาะตัวริบบิ้นเข้าไปก่อนเพราะว่าด้านปลายจะได้ไม่เห็นด้านหลังอย่างนี้นะคะ สามารถยึดอีกทีด้านหลังด้วยสกอตเทปนะคะ นี่คราวนี้ก็ได้ตัวว่าวแบบนี้แล้วนะคะต่อไปจะผูกเชือกด้านหลังเพื่อคล้องกับสายที่จะใช้เล่นนะคะ ผูกเชือกที่แต่ละมุมแล้วก็โยงเชือกพอแน่นแล้วก็โยงมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านหลังของว่าวนะคะโยงเชือกครั้งแรกก็คือโยงแต่ละมุมเข้าหากันแบบนี้นะคะจนได้ทั้งหมด3ด้านแล้วแล้วก็ตัดปมเชือกแล้วเดี๋ยวจะเริ่มผูกต่อนะคะผูกเชือกแนวที่2นะคะก็คือจะแบ่งกึ่งกลางของแต่ละด้านแล้วก็โยงกึ่งกลางกึ่งกลางเข้าหากันนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ จะมีเชือกที่เป็นแนวตั้งกับแนวนอนนะคะเวลาที่น้องๆจะผูกเชือกต้องจับเชือกทั้งคู่ไปด้วยกันนะคะแล้วก็ร้อยเข้ามาติดกับเชือกที่เราจะใช้ชักนะคะ ว่าวนะคะจัดเป็นวัตถุประเภทอากาศยานซึ่งหนักกว่าอากาศเหมือนกับเครื่องบินแต่แตกต่างจากโคมลอยนะคะดังนั้นการที่ว่าวสามารถลอยอยู่ในอากาศได้เป็นเพราะว่ามีกระแสลมที่แรงเพียงพอแล้วก็จะทำมุมปะทะกับตัวว่าว 45 องศาสวนทางกับกระแสลมนะคะ การที่ว่าวสามารถจะลอยตัวหรือว่าทรงตัวอยู่ในอากาศได้นานเนี่ยในบริเวณนั้นจะต้องมีลมที่แรงเพียงพอนะคะค่ะและในวันนี้นะคะนาก้อยแล้วก็เทียนเทียนก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสัปดาห์หน้าจะชวนน้องๆประดิษฐ์อะไรต้องติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Mom Share.
เสน่ห์ของการเล่นว่าวเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แบบว่ามานั่งทำแล้วก็มาเล่นกันนะมันอยู่ที่สีสันด้วยเพราะบางครั้งในกระดาษที่เรานำมาทำว่าวเห็นไหมจะมีสีสันสวยงามมีการประดิษฐ์ตกแต่งเยอะแยะมากมาย
อืม อื ม แต่ว่ายุคสมัยนี้แล้วไงก็อาจจะวาดตัวการ์ตูนตามแบบของเราลงไปก็ได้อะไรก็ได้นะคะขอให้ได้คนทั้งครอบครัวเนี่ยมาทำกิจกรรมในเวลาว่างร่วมกันก็ถือว่าประสบความสำเร็จที่สุดแล้วสำหรับกิจกรรมของเรา
อา <chuckles> ใช่ อืม ใช่ ใช่ ใช่แล้วค่ะก็ถ้าใครมีเรื่องราวหรือว่ามีเทคนิคดีๆหรือว่ามีการประดิษฐ์งานที่แบบว่าเป็นผลงานของเราแล้วอยากจะแชร์อยากจะแบ่งปันก็ส่งมาที่รายการของเราได้
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่แล้ว
เหมือนกับคลิปวิดีโอที่เราจะให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะวันนี้มีชื่อคลิปว่าอะไรไปชมกันเลยค่ะ
Mom Share.
โอ้เจ้าหนอนน้อยก็น่ารักแต่เจ้าหมาน้อยที่เสื้อเขาก็น่ารักมากเลยอ่ะชุดน่ารักมากเป็นรูปน้องหมา
เจ้าหนอนน้อย ใช่นะ รับเสื้อจากทางรายการไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะถ้ามีคลิปน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะอย่าลืมมาแชร์กับเราได้นะคะที่ Facebook momclub.mcot นะคะหรือว่าจะแท็กมาก็ได้นะคะที่ Instagram momclub.mcot เช่นกันนะคะเดี๋ยวทีมงานนำออกอากาศแล้วก็จะได้รับเสื้อยืดที่ระลึกจากรายการค่ะ
ใช่แล้วค่ะส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะเราจะได้เป็นครอบครัว MOM CLUB นั่นเอง
ใช่แล้ว
มีเรื่องราวดีๆมีเรื่องราวที่อยากจะแชร์อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างที่เราแบบว่าดูแลลูกหรือว่าในครอบครัว
ค่ะ
อยากจะสอบถามผู้เชี่ยวชาญก็สามารถส่งคำถามของคุณมาได้นะคะบางครั้งเนี่ยเราอยู่ดูแลลูกคิดไม่ออกลูกเป็นไม่สบายแบบนี้จะทำยังไงดีนะคะเพราะฉะนั้นส่งมาได้ที่รายการของเราเลยเพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขาอาชีพที่จะมาช่วยตอบคำถามให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะอย่าลืมแชร์กับเรานะคะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องขอลาไปก่อนแม่แอมแม่ออนอาจารย์ไพวันแสงสุนทรทีมงาน MOM CLUB ทุกคนขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วกลับมาพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ